สวัสดีครับ วันนี้ก็ วัน พฤหัสนะครับ ก็มาเริ่มเก็บเช้าที่สองกันนะครับ หลังจากเมื่อวานเช้าแรก ก็ได้ไป ห้ากิโลนะครับ เมื่อวานเล็มวันแรก ก็ สภาพอากาศนะครับ ปิดนะครับ ก็ จะโตช้านิดนึงนะครับ ก็โตช้าแบบนี้ก็ดีนะครับ ค่อยๆเก็บ เพราะถ้าโตไว ก็จะแย้ม นะครับ หลังจากเก็บ ดอกใหญ่ๆไปแล้วนะครับ ดอกเล็กเขาก็จะค่อยๆโตขึ้นตามมานะครับ จากสภาพอากาศแบบนี้ นะครับ แต่ถ้าชื้นกว่านี้เราก็ต้องระบายอากาศเพิ่มนะครับ ก็ มีเพื่อนๆถามนะครับว่าการ กำจัดราขาววันนั้นนะครับ เมื่อวานนี้ผมก็ลงคลิปให้ดูแล้วนะครับ ก็ หายไปแล้วนะครับ ถ้ายังเป็นน้อยๆอยู่ ก็จำกัดได้นะครับ สำหรับยูเรีย แต่ถ้าเยอะแล้วก็เอาไม่อยู่เหมือนกันนะครับ ก็วันนี้ก็ น่าจะได้เยอะอยู่นะครับ จากสภาพ ครับก็อัปเดตห้องนี้แค่นี้นะครับครับ สวัสดีครับ